มา ล้มล้างสถาบันเนี่ยมันก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่าเขาสนับสนุนคนที่ไม่มีคุณงามความดีอะไรนะครับพวก ที่ทำผิดกฎหมายนะครับ มันย่อมมาจาก การบงการของต่างประเทศนะครับ เห็นไหมครับว่า ไอการที่ธนาธรมาอ้างว่า โทษของการหมิ่นพระมหากษัตริย์ ในประเทศอื่นเนี่ยเบากว่านี้นะครับ ติดคุกไม่กี่ปีเองนะครับ ปรากฏว่าเนเธอร์แลนด์สั่งจำคุก สี่สิบปี สิบสี่ สิบสี่ ปีนะครับคนที่หมิ่นพระมหากษัตริย์นะครับ ทีนี้เราจะเอาระบอบไหนมาแทนระบอบรัฐสภานะครับในเมื่อคงพระมหากษัตริย์ เป็นพระประมุขตามา เป็นหลายร้อยหลายพันปีนะครับ ครับพระมหากษัตริย์ก็เป็นผู้นำคนไทยมานานแล้วนะครับตั้งแต่ในประวัติศาสตร์นะครับว่ามาจาก น่านเจ้าอะไรเงี้ยครับ ในประเทศซาอุดิอาระเบียนี้ยังเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชนะครับก็คือชื่อว่า ราชาธิปไตยเหมือนกันแต่เป็นราชาธิปไตยแบบสมบูรณาญาสิทธิราชนะครับ เขาขายน้ำมันให้ประชาชนเนี่ยมีรายได้ต่อคนถึงสองร้อยห้าสิบเหรียญต่อเดือนนะครับ รายได้เฉลี่ย ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาทต่อปีนะครับคือเฉลี่ยแล้วทั้งคนจนคนรวยนะครับ ส่วนไทยเนี่ยใช้ระบบรัฐสภาบริหารนะครับมีรายได้เฉลี่ยของประชากรนะครับ เจ็ดพัน บาท เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อปีนะครับห่างกันนะครับ สามสี่ เท่าเลยนะครับ ทีนี้เมื่อ ระบอบ ราชาธิปไตยเนี่ยจริงๆก็ แบบสมบูรณาญาสิทธิราชก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าก็จะมี การค่อนแคะนะครับหรือว่าการ ก่อวอร์ดจากพวก ตะวันตกที่หวังจะล่าอาณานิคมในยุคใหม่นะครับอีกนะครับว่า เป็นระบบที่ ไม่ ดูแลเรื่องสิทธิมนุษยชนนี้เรามาดู ระบบที่ได้รับการยอมรับดีกว่านะครับ ราชาธิปราชาธิปไตยที่ได้รับการยอมรับนะครับ ใน Index หรือว่า Ranking นะครับคือการจัดอันดับของ ประชาธิปไตยที่ดีที่สุดของโลกนะครับ เรียงลำดับทุกระบอบประชาธิปไตยเลยนะครับทั้งประธานาธิบดีราชพระราชาเนี่ย อันดับหนึ่งนะครับ เมื่อปีสามปีก่อนนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย ประเทศที่ได้อันดับหนึ่งไปเป็นของประชาธิปไตยแบบพระราชานะครับ นอร์เวย์นะครับได้อันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยประเทศต่างๆนะครับ ประเทศคอมมิวลัทธิประชาธิปไตยแบบคอมมูนคอมมิวนิสต์แบบฝรั่งเศสนี่ไม่ติดฝุ่นนะครับ หรือประชาธิปไตยแบบ ละเมิดสิทธิผู้อื่นแบบอเมริกาก็ไม่ติดฝุ่นเลยนะครับไม่คือติดอันดับประเทศประชาธิปไตย ที่ดีนะครับ อ่ามาดูปีถัดมานะครับ ปีที่แล้วนะครับ ประเทศ อ่า ไอการวัดระบอบประชาธิปไตยนะครับ ว่าประเทศใดดีที่สุดปีที่แล้วเนี่ย ก็ยังเป็นนอร์เวย์นะครับ ก็ติดอันดับหนึ่งนะครับ มาหลายปีแล้วแหละ จริงๆติดมาหลายปีแล้ว เป็นระบบราชาธิปไตยนะครับ ประชาธิปไตยบวก ราชาธิปไตย อันนี้พอเห็นแล้วยังครับว่าผมทำไมเลือก ที่จะมา ให้ข้อมูล ครับ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงเราควรจะเปลี่ยนแปลงเป็นแบบนี้เพราะอะไรนะครับ ต่อไปนะครับ ในปีล่าสุดนะครับ ผมเอาข้อมูลมาเมื่อ เจ็ด วันก่อนนี้เองนะครับ ประชาธิปไตยในการวัดของปีนี้นะครับ ประเทศนอร์เวย์ซึ่งเป็นราชาธิปไตยนะครับ ประชาธิปไตยแบบราชาธิปไตยเนี่ยก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ดีนะครับ โดยที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งเป็นประเทศที่เป็น พ่อแม่ของ นักการเมืองบางคนในพรรคก้าวกุยนะครับ ก็ไม่มีติดฝุ่นนะครับ หรือประเทศที่เป็นพวก ที่บางตระกูลไปผลิตชิ้นส่วนรถยนต์เทสลานะครับ นักการเมืองบางคนผลิตเทสลาในประเทศสหรัฐนะครับ สหรัฐก็ไม่ติดฝุ่นนะครับ ประเทศที่ละเมิดสิทธิผู้อื่นได้อย่างเสรีนะครับ ต่อไปนะครับ ไปดู ดัชนีของ ประเทศที่มีความสุขมากที่สุดนะครับ เขาเฉลี่ยในปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ย เห็นไหมครับว่านอร์เวย์ก็ยัง ติดประเทศที่มี ความสุขมากที่สุดในโลกอยู่อันดับ ห้า นะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่สูงที่สุดก็คือติด top five อยู่นะครับ ซึ่งถ้าบอกว่า ถ้าเป็นระบอบประชาธิปไตยแบบราชาธิปไตยแล้ว ดัชนีความสุขก็ยังสูงนะครับ ก็ มันก็สามารถที่สมควรที่จะยกมาเป็นแบบนะครับ เป็นแบบในเรื่องของโครงสร้างนะครับ เห็นไหมครับ พอมาถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็อยู่ในอันดับที่ แปด นะครับ ก็ยังติด top สิบ อยู่นะครับ อ่า พอมาถึงช่วง สาม ปีที่แล้วนะครับ ก็ยังติด top สิบ อยู่นะครับ อยู่ในอันดับ เจ็ด นะครับ เพราะเพราะว่าเราพูดถึงระบอบราชาธิปไตยนะครับ ของนอร์เวย์เนี่ย ของเดนมาร์กก็เป็นราชาธิปไตยครับ แต่ว่ามันมีความดีอย่างอื่นอยู่ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ พอมาถึง ไอตัวดัชนีที่บอกถึง Southeast Asia นะครับ ของอาเซียนเนี่ย ของไทยนี่ เป็น กับมาเลเซียกับกัมพูชานะครับ ใช้ระบอบพระมหากษัตริย์อยู่ของไทยอยู่อันดับ หกสิบเอ็ด ของโลกนะครับ ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้มันน่าจะพุ่งขึ้นไปอยู่ใน top สิบ ได้เหมือนกันนะครับ ดัชนีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อทั้ง ดัชนีความเป็นประชาธิปไตย สูงที่สุดเลยนะครับ เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับสำหรับระบอบราชาธิปไตยของนอร์เวย์เนี่ยกับ ของประเทศ ครับดัชนีความสุขก็สูงอยู่ในอันดับ top สิบ นะครับ อันดับหนึ่งก็เคยมีนะครับ แต่ผมไม่ได้เอามาลงในปีก่อนๆนู้นนะครับ ทำไมครับ ผมก็เลยไป ดูที่ตัวรัฐธรรมนูญนะครับของ เอสโว นะครับ ซึ่งเป็นของนอร์เวย์นะครับ ซึ่งว่ากันว่า ก็เก่าแก่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้รับไม่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยก็ว่าได้นะครับ มีการตัดออกบ้าง ปรับปรุงนิดหน่อยแต่ไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ว่าเป็นฉบับที่สองหรืออะไรนะครับ ไม่มี รัฐธรรมนูญของเขาเนี่ยนั่นเองนะครับ น่าจะเป็นตัวที่ ทำให้เกิดผลดีนะครับ เป็นประเทศที่ดัชนีความเป็นประชาธิปไตยสูงที่สุดในโลกและ มีทำให้ประชากรเขามีความสุขนะครับในอันดับ top ของโลกนะครับ top สิบ เนี่ย ซึ่งก็เพียงพอแล้วนะครับผมว่า ซึ่ง ทางฝ่ายตะวันตกก็จะมาค่อนแคะไม่ได้นะครับ ถ้าเราทำด้วยโครงสร้างนี้ว่าเรา เอ่อไม่มีสิทธิมนุษยชนนะครับ อันนี้สมบูรณาสิทธิราชเราจะใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่า แต่ว่าเราค่อยๆ ถ้าจะถ้ามันดีก็จะต้องเปลี่ยนเป็นอย่างนั้นแน่นอนครับ ประชาชนยอมรับครับ ก็จะกลับไปอยู่อย่างนั้นอย่างสมบูรณ์นะครับ เพราะซาอุดิอาระเบียเนี่ยครับปกครอง แบบสมบูรณาญาสิทธิราชนะครับ และพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหัวหน้าคณะนายกนะครับ และผู้บังคับบัญชาทหารสูงสุดเองเลยนะครับ พระราชอำนาจอยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมายครับ อันนี้ก็พอใช้ได้นะครับ แต่ว่าในดัชนีนะมันไม่ได้อยู่ในอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ เอามาใช้เอามาให้เป็นข้อมูลนะครับ ครับ พระมหากษัตริย์ทรงบริหารราชการโดยสภารัฐมนตรีนะครับ เป็นกษัตริย์เอง กษัตริย์เองเป็นนายกนะครับ แล้วก็มีรองนายกสองคนคือมกุฎราชการกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ก็อยู่ในอำนาจของกษัตริย์นะครับ ในคณะรัฐบาลนะครับ ก็มีคณะสสเหมือนกันนะครับ ตุลาการก็ตั้งโดยกษัตริย์นะครับ ก็มี ผู้ว่าอะไรเงี้ยเหมือนกันนะครับ มันจริงมันก็ไม่ใช้ไม่ได้นะครับ ก็เด็ดขาดดีนะครับ แต่ว่า ผมก็อยากจะบอกคนที่รักสถาบันว่า ครับ ในเมื่อ ranking เนี่ยมันยอมรับในส่วนของนอร์เวย์นะครับ ว่าเป็น ประชาธิปไตยแบบที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ต่อเนื่องกันมานานแล้วนะครับ หลายปีเนี่ย เราก็จะมาดูที่หมวด B นะครับของ ประชาเอ่อของรัฐธรรมนูญนอร์เวย์นะครับ เป็นหลักนะครับ เพื่อนำมาลองปรับที่ว่าเป็นของไทยเนี่ยสัก สามสิบ ข้อเนี่ยครับ สามสิบ ข้อแรกนะครับ ว่ามันจะมีเนื้อหายังไงนะครับ สามสิบ มาตราแรกเนี่ย แล้วก็ใช้โบราณราชประเพณีของไทยด้วยนะครับ และพระมหากษัตริย์ก็ไม่ต้องทรงงานจนเหนื่อยกันไปในการบริหาร แต่ก็มีพระราชอำนาจ ควบคุมนะครับ ในการบริหารราชการแผ่นดิน ของ ข้าราชการและนักการเมืองนะครับ นอร์เวย์นี่ไม่เคยแก้รัฐธรรมนูญเลยนะครับ มีรัฐธรรมนูญที่เก่าแก่เป็นอันดับสองของโลกนะครับ รัฐธรรมนูญเนี่ยก็จึงถือว่า ใช้ได้เลยนะครับทำไมมันจึงไม่ต้องแก้ไขนะครับ ก็จริงๆแล้วความคิด นี้ก็ มีคนเห็นด้วยนะครับก็มีผู้เสนอให้พระราชากลับมาปกครองประเทศนะครับ ก็เรียกร้องเหมือนกับผมนี่แหละนะครับเพราะว่าสสก็อย่างที่กล่าวในตอนต้นแล้วนะครับ